ได้เลยครับครับ
อ๋อค่ะ
แต่ดวงคุณเนี่ยผมบอกเลยนะครับไม่มีตกอับแน่นอนครับรูปดวงแบบนี้
ขอบคุณนะคะ
ครับไม่มีตกอับแน่นอนครับ
อ๋อเหรอคะขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ครับคุณเพิ่งขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่หรือ คุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาตะกี้นะครับคุณพึ่งเนี่ยถ้าหากสนใจเหรียญเสริมดวงนะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลหรือสั่งจองเหรียญได้นะครับที่หมายเลข 0854809755 หมายเลขนี้นะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามก็ส่งดวงชะตาของคุณมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงอีกทีและบอกความต้องการมาด้วยก็จะดีนะฮะและแน่นอนเลยว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับเหรียญเนี่ยถึงมือคุณผู้ชมแน่นอนโดยการจัดส่งเข้าไปนะครับอย่างที่อาจารย์ว่าเรื่องของทิศทางการนอน
ครับที่ทางการนอนที่ทางการนั่ง
นะฮะ การนั่ง
แล้วก็สีที่ถูกโฉลก
อะไรอย่างนั้นด้วย
สีบางครั้งเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดผมใส่อาชีพที่ถูกโฉลกไปด้วยนะ
ฮะนั่นแหละครับ
ใส่ <laughs> ไปด้วยแถมให้หมด
ครับแล้วก็มีข้อสงสัยเพิ่มเติมบางท่านบอกไม่รู้จะไปหาคนปีเกิดปีนั้นได้ที่ไหนอย่างเงี้ยก็จะมีแนะนำไว้เหมือนกัน
ครับในมีคำแนะนำในนั้นเลยว่าจะต้องไปที่ไหน ครับ
ฉะนั้นวันนี้นะครับโปรโมชั่นสุดๆจริงๆ 1,990 บาท 1 เหรียญซื้อ 1 วันนี้แถม 1 ราคานี้นะครับราคาเดียว 1,999 บาทนะครับขออภัยแม่ตก9ไปทุกทีเลยอาจารย์ <laughs> จะลดให้คุณผู้ชมทุกทีเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของฮวงจุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าในแง่มุมในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยบ้านที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้เหรียญนี่ก็มีส่วนของฮวงจุ้ยเหมือนกันคุณผู้ชมสามารถที่จะเรียนรู้ฮวงจุ้ยด้วยตนเองได้เหมือนกันโดยการเรียนรู้3วันเท่านั้นนะครับคอร์สอบรมฮวงจุ้ยด้วยตนเองนั้นจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม
วันต้นอาทิตย์เลยต้นอาทิตย์ผมเช็คมาละต้น
ซึ่ง ช่วง ต้นเดือนนะฮะ
อาทิตย์ครับต้นอาทิตย์ของสิงหา
เดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอีกทีว่าจะเป็นวันไหนนะครับ
ครับครับ ครับ
เดือนสิงหาคมใครสนใจมาลงทะเบียนและแจ้งความจำนงไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของวันนี้เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะฮะอาจารย์ครับแล้วก็ในเรื่องของการ
ครับผม ครับ
เสนอในสุดยอดทำเลทองในเรื่องของที่ดินนะครับที่ดินที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นเป็นที่ดินที่ทางรายการเสนอขายให้กับคุณผู้ชมและได้มีการวิเคราะห์ในเรื่องของฮวงจุ้ยในเรื่องของการประกอบธุรกิจหรือแม้กระทั่งการใช้เป็นที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนเลยว่าการพูดคุยในเรื่องนี้อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ในที่ดินแต่ละแปลงถ้าหากคุณผู้ชมสนใจรับรองว่าการลงไปดูที่ดินนั้นมีอาจารย์เข้าไปนั่งด้วยแล้วก็ การจัดวางที่ดินตำแหน่งที่ดินต่างๆในเรื่องของอาคารโครงสร้างต่างๆเนี่ยอาจารย์จัดวางให้เสร็จรับรองว่าอยู่ในที่ดินแปลงนั้นแล้วจะรุ่งจะเรืองจะอยู่สบายจะมีความสุขสุดๆเลยล่ะครับในเรื่องนี้ใน2เรื่องถ้าหากคุณผู้ชมสนใจ 0839174317 นะครับหมายเลขนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์เองก็ยังรับที่จะดูฮวงจุ้ยให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับทั่วโลกจริงๆเลยใครอยากจะดูฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นอาคารขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งบ้านคอนโดขนาดเล็กๆเนี่ยครับมันจำเป็นมากสำหรับการจัดวางฮวงจุ้ยที่ดี
ครับโดยเฉพาะบ้านที่กำลังจะปลูกใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่า
ฮะ
ท่านอาจจะเสียใจนะครับถ้าท่านไม่ได้ดูฮวงจุ้ยไว้ก่อน
ครับ เออ
ท่านถ้าสมมติถึงไม่ได้ท่านไม่ได้เชิญผมหรือเชิญสินแสท่านอื่นมาเนี่ย
ครับ
แล้วท่านต้องเจอเรื่องการทุบการรื้อเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยท่านจะเสียใจหนักมาก
อ่าฮะ เออคือจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะมากใครที่กำลังปลูกบ้านใหม่หรือใครที่กำลังจะตกแต่งอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ปลูกบ้านใหม่ จะใช่กำลังอยู่ในแปลนเลยกำลังจะเขียนแปลนเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะผมจะปลูกผมจะเพื่อจัดตั้งแต่แบบโอ้โหแบบทุกวิชาลงมาให้เลย
ครับ
ผมมีเท่าไหร่ผมใส่หมดนะผมบอกเลยผมไม่ยั้งนะเวลาผมจัดเนี่ย
อ่าฮะ
ผมไม่ยั้งทุกวิชาผมมีความรู้แบบผมใส่หมดเลย
ครับเพราะว่าเท่าที่คุยกับอาจารย์มาครับคุณผู้ชมในการจัดวางฮวงจุ้ยในรูปแบบของอาจารย์นั้นเป็นการจัดวางที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการขัดความรู้สึกของผู้อยู่อาศัยหรือผู้ที่ใช้ในสถานที่นั้นๆแต่อย่างใดเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ ใช่ ผมเน้นในเรื่องของฟังก์ชัน
อืมฮึ
การใช้งาน
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยชอบบ้านโปร่งๆนะผมก็จะดีไซน์ฮวงจุ้ยให้เป็นลักษณะของโปร่งๆบางคนชอบแบบว่ามีซิกแซกนิดหน่อยผมก็จะดีไซน์แบบนั้นเราใช้เรื่องฟังก์ชันมาเป็นหลักก่อนแล้วผมค่อยเอาฮวงจุ้ยมาจัด
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า ครับก็เห็นว่ามีทาง บริษัท
อ่า
เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัสดุก่อสร้างเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างเงี้ยก็เชิญอาจารย์ไปบรรยายด้วยเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของการจัดวางเนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องคำนึงถึงอ่ะ
อ่า ใช่ฮะนะฮะ ใช่ฮะแม้แต่กระเบื้องเนี่ย
นะฮะ
กระเบื้องเนี่ยใช้สีอะไรผมก็ต้องมาถามผมเลย
ครับ <laughs> ฉะนั้นฝากไว้นะครับ เรื่องของการดูฮวงจุ้ยราคานี่เรียกได้ว่าคุณผู้ชมจะเปรียบเทียบกับความคุ้มค่าที่ได้รับไปแล้วเนี่ย ราคาถูกมากจริงๆนะฮะ
ใช่ บางคนสร้างบ้านหลังละ20 ล้าน
อ่าฮะ
เห็นไหมครับแต่ค่าดูฮวงจุ้ยไม่เท่าไหร่
ครับ ใช่
ผมว่ายังไม่ถึงศูนย์จุด <laughs> ของค่าสร้างเลยนะฮะ
ใช่ แพงกว่าค่าออกแบบเอ้ยถูกกว่าค่าออกแบบอีกนะอาจารย์
ใช่ ใช่ ก็คุณดูนะอย่างเคสที่เป็นเรื่องหนังสือพิมพ์เห็นไหม
ครับครับ
40 ล้านแต่ยังไม่ได้บ้านเลยเห็นไหม
ใช่ใช่นั่นแหละครับคุณผู้ชมสนใจในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยก็หมายเลข 0839174317 ครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วเราพบกันสดๆทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับอาจารย์แล้วก็อาจารย์บัณฑิตก็นั่งอยู่กับเราอย่างนี้แหละครับใครสนใจติดตามชมรายการอังคารกับพฤหัสนี้สามารถจะโทรศัพท์เข้ามาในรายการได้นะครับแต่วันอื่นนี้ก็จะเป็นเทปนะครับวันนี้รายการ
ครับ
ทำเลทองนี่ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม
ครับ
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิดแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทองโดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย2ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวงช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อ1เหรียญแถมฟรีอีก1เหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339